สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำคลอดปู แล้วเราจะมาดูว่าทำคลอดเองหรือว่าให้ปูคลอดเองอันไหนมันดีกว่ากันนะครับมาดูนะครับนี่ปูที่ท้องของเรานะครับสำหรับการทำคลอดก็เหมือนกับที่เขาทำใน YouTube ทั่วไปแหละครับ ไม่ยากเราก็เตรียมบ่ออย่างนี้ครับอันนี้ผมเลี้ยงในกระมังนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับไข่นะครับ ไข่ปูนี้ครับนี่นะครับ การจับก็จับอย่างนี้แหละครับแล้วก็ ดอกในน้ำนะครับ อันนี้นะครับก็จะค่อยๆออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ
แล้วมันจะออกหมดทุกตัวไหมครับ
อันนี้จะออกหมดทุกตัวนะครับ เราก็จะดูเองว่า มันออก ยังไงนี่นะครับ โอ้ย บางตัวก็จะดื้อหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับค่อยๆโอ้ย
ดื้อมาก
ดื้อนะครับตัวนี้ นะครับเห็นครับออกมาเยอะแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ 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 ถ้าออกหมดแล้วก็จะแยกไว้นะครับเดี๋ยวจะแยกไปไว้อีกบ่อหนึ่ง ยังเหลืออยู่ 4-5 ตัว นี่นะครับหมดแล้วนะครับ แล้วนะครับ แล้วก็จะแยกไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เขาทำกันนะครับ ทำที่หลบซ่อนให้เขานะครับ ให้เขามีที่หลบที่ซ่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราค่อยให้อาหารนะครับ มาดูว่าอันนี้เราทำคลอดเองนะครับ แล้วมาดูว่าอีกอันหนึ่งที่ปล่อยให้เขาคลอดเองนะครับ จะบอกก่อนว่านะครับ ลูกปูตัวนี้จะเป็น ลูกของตัวที่เราเพิ่งทำคลอดตะกี้นี่นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ คือผมปล่อยให้เขาคลอดเองก่อน พอผมดูแล้วคงไม่ไหวก็เลยต้องทำคลอดเองเพราะอะไรครับ ดูนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเขาทำถ้าคลอดเองนะครับ คือปัญหาเลยนะครับคือ ตัวเขาจะใหญ่นะครับ พูดง่ายๆคือ นี่นะครับ การที่คลอดเองนะครับ ปูเขาจะค่อยๆคลอดออกมาเรื่อยๆคลอดออกมาเรื่อยๆนะครับเขาจะไม่ปล่อยออกมาครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาว่า ตัวไหนที่ออกมาก่อน มันก็จะไปกินตัวข้างหลัง ที่ออกมาทีหลัง
ตัวไหน ตัวไหนสมบูรณ์ก่อนมันจะออกก่อนใช่ไหมครับ
ตัวไหนสมบูรณ์ก่อนมันออกก่อนพอออกเสร็จปั๊บ มันก็จะกินตัวที่อยู่ ที่เพิ่งคลอดออกมาตามหลัง ปริมาณปูมันจะได้น้อยลงเนี่ยนี่คือจากการเลี้ยงของผมเองนะครับ ของคนอื่นนี่ผมไม่รู้ แต่ที่ผมสังเกตของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ พอได้แล้วผมก็ต้องคัดออกนะคัดไปไว้ในบ่ออื่น ที่ไม่ใช่บ่อเดียวกันกับเขานะครับ กับลูกที่เพิ่งคลอดตะกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาไว้นี่ครับ เห็นไหมครับ บ่อนี้นะครับ บ่อนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดตัวมันจะไล่เลี่ยกันเลย นี่ครับซึ่งแตกต่างกับตัวนั้นมากเลย ทำไม ผมถึงบอกว่าเพราะผมจึงสรุปได้ว่า สำหรับผมนะครับ ผมว่าการทำคลอดให้เขาเนี่ย ลูกออกมาจะพร้อมกันคือสม่ำเสมอ ขนาดตัวมันจะไล่เลี่ยกัน ก็สามารถให้อาหารอะไรปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้คลอดเอง เราก็จะต้องมีการคัดแยก ซึ่งผมมองว่ามันเสียเวลา นะครับในส่วนตัวนะครับ แล้วการเลี้ยงของผมนะครับ ผมก็นี่ครับ กระมังครับ คือลงทุนแรกครับ ไม่ต้องไปลงทุนเยอะ ผม5คู่นะผมเลี้ยงมา5คู่ตอนนี้ท้องผมก็ทำคลอดเองไปหมดแล้ว ก็ทั้งปล่อยให้คลอดเองมาดูบ่อนี้นะครับ เนี่ยบ่อนี้ครับ อันนี้คือ ผมให้เขาคลอดเอง 100% ไม่ได้ทำอะไรเลย ผลสรุปนี่นะครับ ได้ไม่ถึง50ตัวครับ แต่ถ้าเราทำคลอดให้เขาเนี่ย โอกาสมันจะได้ลูกปูค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ นี่นะครับ ในส่วนที่ผมเลี้ยงเองนะครับ คนอื่นเลี้ยงเป็นไงผมไม่รู้นะครับ ไม่ทราบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือจากประสบการณ์นะครับ หลายคนที่เลี้ยง แล้วทำไมปูไปตั้งท้องสักที เพราะอะไรครับ ผมมองว่าเป็นเพราะตัวของเราเอง เพราะหนึ่งเวลาเราเลี้ยงคือมือใหม่นี่เลี้ยง พอเลี้ยงเสร็จแล้ว เปลี่ยนน้ำทุกวัน ดูน้ำทุกวัน ไปดูมันจับมันบ่อยๆนะครับ คือมันจะเกิดความรู้สึกแบบ อาจจะตกใจนะเขาจะตกใจนะครับเพราะตกใจ
กลัว
ผมแรกๆผมเหมือนกันนะครับ ผมก็จับดูเอ้ย จะท้องตอนไหนอะไรยังไง ผมก็ปล่อยกระมังละคู่นะครับ ผมปล่อยกระมังละคู่ พอสุดท้าย จนเฮ้ยเอาไม่เป็นไรช่างมัน ผมมาดูครั้งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือ20วัน ผมมาดูครั้งหนึ่งอ้าวปรากฏว่า ปูทองนี่ครับ ผมถึงบอกว่า คืออย่าไปดูมันบ่อย มันจะเกิดความตกใจนะครับ นี่คือ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงแล้วไม่ท้อง แล้วหลายคนก็ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งการเปลี่ยนน้ำอย่างของผมนะครับดูนะครับ ผมไม่มีสปริงเกอร์นะครับ แต่เวลาผมเปลี่ยนน้ำเนี่ยคือผมเปิดท่อน้ำออก แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปให้เหมือนฝนตกอย่างนั้นทำวันหนึ่ง2วันหรือ3วันบางวันผมบางครั้งผมไม่อยู่อย่างเงี้ย3วัน4วันผมเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลงทุนใหม่อย่างผมเนี่ยผมมองว่า อย่างเงี้ย อันนี้ก็ฟิวเจอร์บอร์ดผมก็ดูใน YouTube เหรอครับมาทำนี่แผ่นละ60กว่าบาท แต่ว่า หาซื้อค่อนข้างยากทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาจะตัดมานะครับ อันนี้คือ อยากให้ ลองเลี้ยงเองดูเองศึกษาเอง แล้วอย่าให้ไปมองแบบว่าซื้อมาจาก ฟาร์มเขาทำไมมันเลี้ยงแล้วมันไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ศึกษาเองเลยนะครับ อย่างผมก็ซื้อมาจากฟาร์ม คือฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยเขาไม่อยากให้เสียชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วครับ ยังไงเขาก็ต้อง คัดตัวที่ดีให้เราอยู่แล้วแหละครับ ในมุมมองของผมนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ศึกษาเองมากกว่าพอมาถึงเรา ลองเองทำเอง แล้วมันจะรู้ผลเองนะครับ อันนี้ แต่สรุปเลยนะครับ การทำคลอดของผมเนี่ยกับปล่อยให้เขาคลอดเองเนี่ยผมมองว่าทำคลอดให้ มันจะได้ลูกที่เยอะกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่งลูกมันจะสม่ำเสมอกว่าอย่างส่วนตัวของผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่น ยังไงนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันตัวนี้
อันนี้มันตายไหมครับ
อันนี้คือลอกคราบมันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตายนะครับ
อ๋อครับ
ปูเขาจะลอกคราบนะครับเป็นซากของปูนะครับ
นึกว่าเป็นซากครับ
คือเขาลอกคราบนะครับ ส่วนอาหารเหมือนกันนะครับ ที่อย่างของผม ท้องยากอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอาหาร ซื้อมาใหม่ๆ ผมก็ตามคำแนะนำจากฟาร์มนะครับเขาก็ถ้าเรายังไม่มีอาหารก็ ให้ข้าวสาร ให้อาหารกบ
นี่เหรอครับอาหารครับ
อย่างนี้ของผมเนี่ย ซื้อมา 20 บาทนะครับปลาป่นแต่เขาก็ให้ผสมกับ อาหารกบอาหารปลาดุกนะครับตำป่นละเอียดผสมกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำผมก็ มาอย่างนี้เลยครับ การให้ก็เหมือนที่เขา ดูผมก็ดูจากใน YouTube ของเขานะการให้มันก็ให้ธรรมดาครับ ให้ไม่ต้องเยอะครับเขาบอกให้เยอะเดี๋ยว ไม่ค่อยโตเขาบอกแล้วให้อย่างนี้ครับแค่หยิบมือเดียวอย่างนี้พอครับ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเอง นี่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่า เลี้ยงให้ อย่าไปสนใจมันมากไม่ใช่สนใจมันมาก อย่าไปจับดูเขาบ่อยนะครับ แค่เปลี่ยนน้ำปกติ อย่างผมไม่มีสปริงเกอร์ ผมก็ใช้วิธีฉีดน้ำเอา นี่ของผมก็6 เดือนนะครับเขาถึงตั้งท้องเนี่ย6 เดือนเขาถึงตั้งท้อง
ผมมีข้อสงสัยครับ
อันไหน
บ่อหนึ่งแบบนี้ครับได้กี่ตัวครับ
อันนี้โอ้โหได้200ตัว300ตัว แต่ถ้าใหญ่แต่ถ้าเล็กอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใหญ่นี่ต้องเปลี่ยนละ เพราะว่า มันจะกินกันเองบางทีลอกคราบ พอเขาลอกคราบแล้วตัวเขาจะอ่อนแอถ้าที่หลบซ่อนเขาเรามันน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะกินกันเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเองครับ ตัวนี้ทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆอยากให้มองว่าลงทุนแบบ ลองทดลองดูไปก่อนอย่างนี้นะครับ อันพอเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปได้เองครับ คือมันไม่มีอะไรที่ 100% นะครับ ที่จะมองว่าเฮ้ยซื้อเอามาแล้วดูจากเขาทำอย่างนี้เป๊ะๆๆทุกขั้นตอนนี้มันไม่มีหรอกครับ อันนี้เราต้องมาศึกษาเองนะครับ นี่แหละครับ ในส่วนของผมมีอีกอันหนึ่งครับประสบการณ์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมจะเลี้ยงไว้5บ่อนะครับผมมีอยู่5คู่ มีอยู่4คู่มีอยู่4คู่ เลี้ยง ผมก็ดูมันก็ไม่ท้องสักทีจนวันหนึ่งผมไม่ค่อยได้ดูอย่างที่บอกนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นผมเห็นตัวผู้ตาย ผมก็เลยมาดูที่ตัวเมีย ผมก็มองดูเอ้ยมันน่าจะท้อง และตายไม่ใช่ตายบ่อเดียวนะครับมันตายทั้ง4บ่อเลย ผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเพราะผมคือการให้อาหารที่ไม่สม่ำเสมอเพราะบางวันผมไม่ได้อยู่บ้างอย่างนี้นะครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาบางทีผมอยากเลี้ยงจริงๆแต่ต่อไปนี้ผมต้องดูแลเต็มที่แล้วครับ ก็คือสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาฆ่าตัวผู้กินเพราะเขาไม่มีอาหารเพราะเขากำลังท้องอย่างนี้นะครับนี่อีกประสบการณ์หนึ่งเลย แต่ผมก็โอเคผมก็ดีใจที่ตัวผู้ตายไม่เป็นไรตัวเมียท้องเพราะว่าเราจะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวเลยใน4คู่ของผมนะครับ นี่ครับจากประสบการณ์จริงๆครับอยากให้มองอยากให้ลองดูแล้วค่อยมา ถกปัญหากันว่ามันเกิดขึ้นเดี๋ยวเพราะอะไรไม่อยากให้แบบบางคนนะครับผมเห็นบางทีในคอมเมนต์ ซื้อมาแล้วก็บอกว่ามันตายอย่างนั้นอย่างนี้ทางฟาร์มจะรับผิดชอบไหม ผมมองว่า สภาพอากาศหรือสภาพน้ำอะไรแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเวลาซื้อเราควรที่จะ บอกเขาด้วยว่า เขาน้ำเขาเลี้ยงแบบไหนอะไรยังไงอย่างผมนี่เลี้ยงน้ำบาดาลเลยนะครับไม่ได้ผ่านอะไรเลยผมเลี้ยงน้ำบาดาลแต่ก็ยอมแล้วว่าปูเขาทนนะเขาทนทานมากแต่เขาจะขี้ตกใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเขาแล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาในการเลี้ยงแต่เราต้องศึกษาไปศึกษาไปนะครับ อย่าไปคิดว่าเอามาปั๊บตามสเต็ปเป๊ะๆมันจะได้ 100% อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ต้องศึกษาเองนะครับเดี๋ยวหลังจากตัวนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดูเลี้ยงหอยขมในกะละมังนะครับ เลี้ยงยังไงมันรอด ผมก็ดูหลายๆคลิปผมก็มาทดลองเลี้ยงผมก็มองว่าบางทีเขาก็ แต่ผมเจออยู่คลิปหนึ่งที่เขาโอเคมากเดี๋ยวหลังจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายในส่วนที่ผมเลี้ยงแล้วมันได้ผลยังไงให้ดูนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ